เดี๋ยวมาที่นี่สิปรับแผนมาที่นี่ อ่าเดี๋ยวเขา
สู่เสียงเลย
เอาเอาเก้าอี้ออกครับเดี๋ยวรถอีโก้งจะพานขึ้นไปนี่พานขึ้นไปนี่นะครับ อ่า อันอันนี้เขาเอาเอาไว้ทั้งทางนี่แล้วเขาอีโก้ง
ไอ้ผมนึกยัง
ทางทางเข้าใจกันนะ
เดี๋ยวเราท้ายกล้องให้เพื่อนให้กล้องเพื่อน
ขึ้นไปโค้งโค้งต่อขึ้นกับทาง
ไว้อย่างขาดนายถามหากล้องนี่นะ
เขาเขาต้องทาง ไม่ได้ถามคุณก็ได้
ถูกต้อง ถ่ายภาพเพิ่นมากัน บอกเพิ่น กล้องเพิ่น
ไปเรื่อยเนาะ ไปเรื่อยไปเรื่อยครับ